เห็นไหม อ่ากางขากางแขน พอไหมก้มหัวต้องก้มเยอะๆเลยนะ เอาคางชิดคอเลยนะ ขาตรงๆ ขากางออกไม่ต้องกลัวหนึ่งสองฮุบก้มหัวเยอะก้มอีกก้มอีกก้มอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า เก่งมากอ่า ปึ๊บโอ้โหเก่งมากเยี่ยม
โอ้โห เก่งแล้ววันน่ะลูก
อ่า
เก่งแล้วไม่น่าเหลืองๆแล้วนะ
ไม่ต้องกลัวนะคะคนเก่งอ่ะไปต่อไปต่อปึ๊บขายืดตรงขายืดตรง
ทำหน้าเหลืองๆแล้วนะ
ปึ๊บอ่า
เล่นน้ำมาดูนะ
โอ้โหสวยมาก ไปเรือไปแล้วปึ๊บ ปึ๊บจะเอาน้ำลึกหรอคะ
เอาลูกโป่งมันมี ลอย
เอาโฟมตรงคุณพ่อคุณแม่ไว้นะ อ่าโฟมห้ามสายเลยเก่งมากเยี่ยมเลย อ่าค่อยๆทำค่อยๆทำขาตรงๆไว้ขาตึงๆไว้ อ่าโน้มตัวไปด้านหน้าเยอะๆนอนไปบนโฟมเยอะๆจับโฟมแน่นๆเก่งมาก ยอด เข่าตึงๆไว้เข่าตึงๆโอ้โหเยี่ยม
มุ่งมั่นมาก
อ่า
หน้า
เก่งมากๆเลย
หน้าตามุ่งมั่นมาก
สุดยอดอ่ะไปต่อครับไปต่อปึ๊บอ่ะเตะขาทีนี้เตะเองบ้างผู้ชายประคองให้เอาเตะเลยคนเก่งเตะแรงๆเตะแรงยกขาสูงๆเตะขามีเสียงเตะขามีเสียง อ่าถูกต้องเตะไปเรื่อยๆเตะไปเรื่อยๆห้ามให้โฟมสายนะ อ่า เยี่ยมครับ ห้ามหยุดห้ามหยุดถ้าหยุดปุ๊บผู้ชายปล่อยทันทีเลย อ่าต้องช่วยกันทำงานเก่งมาก ขาตรงๆไว้ขาตรงๆไว้ไม่ต้องยกสูงนะขาตรงๆอ่า ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วอย่าหยุดค่ะ อีกนิดเดียวเตะต่อเตะต่อเตะต่อ เอาถึงเอาถึง โอเค เยี่ยมเลยอ่ะไปรอบที่สองรอบที่สอง รอบที่สองครับขาตึง อ่ะแล้วไปขายืดตรงครับขาตึงไว้อ่าเก่งมาก โฟมนิ่งนะโฟมนิ่ง ไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่งไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนอนบนโฟมสบายสบาย ถูกต้อง เยี่ยมเลยครับ อ่า นอนลงไปอีกนอนลงไปอีกโน้มตัวไปด้านหน้าเยอะๆคางติดน้ำสวยมาก
โอ้โห
โอ้โหเก่งมากเลยสุดยอด
เก่งมากลูก
เยี่ยม เยี่ยมยอดมาก โอเคเลย สวยงามฮุบ
จ่ายหมดเท่าไหร่สามพันเท่าไหร่สามพันห้า
ครั้งที่สามฮุบ
ใช่ปะสามพันห้าใช่ปะ
ครั้งที่สี่ฮุบ ฮุบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่าสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแล้วไม่ต้องไม่ต้องเป่าก็คือกางแขนกางขาอ่าดำน้ำกั้นหายใจสิบวิอ่ากางขาเลยครับกางแขนเลยนี่นี่ทำได้ไม่เป่าลมนะห้ามเป่านะคะแขนกลางแขนกลางมีท่าจับห้ามปล่อยหนึ่งสองฮุบก้มก้มอีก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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่า
สี่ร้อยกว่าบาท
จมไหม จมไหมคะโอ้สุดยอดเลยลอยได้ด้วยขึ้นมาเป่าลมออกด้วยนะขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบได้พักแล้ว รอบเดียวรอบสุดท้าย ต้องขึ้นมาเป่าให้ถูกต้องนะแล้วได้ไปเล่นสระเด็กเลยอ่ะหนึ่ง กางขาก่อนกางแขนก่อนอ่านิ่งๆนะแล้วถ้าอยากจะทำให้ถ้านับเร็วๆต้องก้มไปเลยถ้าได้นับเร็วหนึ่งสองฮุบ ก้มก้มก้มอีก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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่าฟู เห็นไหมลอยได้เก่งมากอ่าใส่ห่วงยางเดี๋ยวไปพักสระแก้ว อ่ามา ยกขาขึ้นสองข้างอ่าไป ตุ้ม ไปเลยสาเด็กสาเด็กปั๊บ ลอยข้ามไปเลยฟู นี่แน่ อ่าพักก่อน
เด็กก็เล่นไป สนุกไหมคะวันนี้ สนุก เนเน่เก่งมากเลยนะ ดำน้ำได้ตั้งนานแน่
ก้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่า อ่าขึ้นมาเป่า แบบนี้เลยไม่ต้องเอามือเช็ดจมูกเลยโอเคนะโอเคไหมคะทีนี้ทีนี้เดี๋ยวสุชาติเนี่ยจะจับให้หนูจับโฟม เวลาเรียนจับโฟมสั้นใช่ไหมคราวที่แล้วจับโฟมยาวแล้วเนาะ จับโฟมยาวจับไงจำได้ไหมครับจำได้ไหม ไม่ใช่อ่าใช่ใช่เอามือต้องคว่ำแบบนี้อ่าเก่งมากแล้วเวลาก้มลงไปเนี่ยก็ให้อะไร แขนชิดอะไรครับแขนชิดอะไร แขนชิดอะไรจำได้ไหม แขนชิดหูใช่ไหมเอาแขนขึ้นก่อนแขนขึ้นก่อนแขนขึ้นก่อนแขนยืดไปให้สุดโอเคเก่งมากอ่ะหนึ่งสองฮุบก้มก้มอีกก้มอีกก้มอีกไม่ต้องเตะขาก้มอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป่า อ่าเป่าแล้วเงยหน้าขึ้นมาเป่าแล้วเงยหน้าขึ้นมาเลยห้ามเช็ดห้ามมือเช็ดจมูกเวลาเป่านี่ เป่าแล้วขึ้นมาเลยนะโอเคนะครับเอาใหม่เอาใหม่แขนตรงๆ จับตรงนะครับตรงซ้ายขวาซ้ายขวาตรง โอเคหนึ่งสองฮุบก้มหัวเยอะก้มหัวเยอะก้มอีกก้มอีกอ่ะแขนชิดหูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป่า เป่า เป่าเลยเป่าเงยหน้าขึ้นมาเลยเงยหน้าขึ้นมา เอาใหม่เอาใหม่พร้อมนะหนึ่งสองฮุบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป่า เงยหน้าเลยเป่าแล้วเงยหน้าเลย อ่าแขนตึงไว้แขนตึงไว้จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วนะ ปึ๊บถอยหลังมาก่อน อ่าปั๊บเอาใหม่ใหม่ เดี๋ยวดูก่อนดูครูชาติอย่างนี้ เวลาจับโฟมหนูต้องจับอย่างนี้จับมือมือมือ เห็นไหม ไม่จับเข้ามาหากันอย่างนี้ต้องจับห่างด้วยจะได้ก้มหน้าลงไปเห็นไหมเนี่ยช่องช่องแขนเราจะมี เข้าใจไหมครับอ่าใส่แว่นตาใส่แว่นตา ใส่แว่นค่ะ โอเคอ่าไหนจับตรงไหนจับตรงไหน จับยังไง อ่าแล้วอยู่ห่างกันไหมโอเค นิ่งๆชิคๆแขนตึงๆแขนตรงๆเลยนะ แขนตรงๆยึดแขนตรงๆ อ่าแขนตึงอีกอมลูกมะนาวหนึ่งสองฮุบก้มหัวเยอะๆก้มหัวอีกก้มอีกก้มอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป่า เป่าแล้วเงยหน้าขึ้นเลยเป่า อ่าอย่าลืมเป่าฟองอากาศด้วยหนึ่งสองฮุบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป่าให้กุชาตินับสิบก่อนแล้วค่อยเป่าหนึ่งสองฮุบก้มหัวเยอะๆหนึ่งสอง ยัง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 ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบค่ะเงยหน้าขึ้นมาก่อนค่ะต้องทำเป็นจังหวะฟังเสียงกุชาติด้วยหนึ่งสองฮุบ ก้มหัวเยอะๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป่า แล้วเงยหน้าขึ้นเลยโอเคเอาทำกลับทำกลับ ไม่ต้องรีบดำนะครับหายใจให้สบายก่อนตอนนี้แขนตึงๆไว้แขนตึงๆไว้ ยืดแขนตรงๆไว้ เอาโอเคเก่งมากให้เท่ากันสองข้างตรงเท่ากันสองข้าง ยังไม่ก้มนะ แขนยังไม่ตึงยังไม่ให้ก้มนะอ่าไม่ไปข้างหน้าด้วยถ้าแขนไม่ตึง ยืดแขนตรงทำไง เอาเก่งมากหนึ่งสองอมลงปุ๊บ ก้มหัว แขนกลางแขนกลางอ่าหนึ่งสองปุ๊บก้มหัวเยอะก้มหัวเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าเป่า สวยมากเก่งมากเลยหนึ่งสอง ปุ๊บก้มหัวเยอะก้มหัวเยอะเป่าโอเคห้ามหมุนแก้ม ครั้งที่สามปุ๊บ โอ้โหสุดยอดอ่า อ่ะไปไป เดี๋ยวให้เตะขาอีกสักสองรอบแล้วก็ เลี้ยวเข้าสาเด็กเลยเลี้ยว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 อืมเหาะขึ้นไปเลย อ่าโอเคพักต่อพักต่อ
อ่า ยืนถึงแล้วลูกโอ้ย
เมื่อยเนเน่บอก อ่าต้องแก้มป่องไว้ตลอดเลยขึ้นมาก็ต้องแก้มป่องไว้น้ำเข้าแว่นเหรอคะเข้าไหม
โอ้โห
น้ำเข้าไหม อ่าหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วเก่งมากเอาต่อเอาต่อเอาต่อเก็บให้หมดเก็บให้หมด
อ้าวได้เหรอนั่นน่ะ เอาได้เหรอ
ปึ๊บ
ลงไปแป๊บเดียวนะ
ทีนี้ทีนี้ครูชาติอยากให้หยิบสองตัว หยิบสองตัวนะหนึ่งสองฮุบ นั่นเก่งมากไหนดูซิกี่ตัว หนึ่งสองโอ้โหเยี่ยมมากสุดยอดอ่า อ่าต่อต่อต่อ ต่อใส่แว่นตาก่อนใส่แว่นตา อ่าทีนี้ครูชาติอยากให้หยิบตัวสีเหลือง ทำได้ไหมหนึ่งสองฮุบสีเหลืองนะสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง โอ้โหไหนดูซิใช่สีเหลืองเปล่าโอ้โหสุดยอดเยี่ยม อ่าเอาต่อต่อต่อทีนี้หยิบตัวไหนก็ได้ที่หนูอยากหยิบขึ้นมาอีกหนึ่งตัวได้ไหม อ่ะใส่แว่นตาเลยครับคนเก่ง
แม่
จ๋า
เนเน่อยากหยิบตัวสีเขียว
จ๋าหยิบเลยค่ะ
ได้เลยได้เลยหยิบตัวไหนก็ได้เลยที่หนูอยากหยิบฮุบ โอ้โหเก่งมากไหนไหนมาฝากครูชาติมาฝากครูชาติเหลือกี่ตัวครับเหลือกี่ตัว อ่ะหยิบให้หมดเลยนะเก็บมาให้หมดเลยหนึ่งสองฮุบ โอ
อุ้ย้เป็นลุ้น
ยเกือบได้ <laughs> เกือบหยิบอีกตัวนึงได้เหลือกี่ตัวคะ เหลือกี่ตัว เหลืออีกหนึ่งตัวอ่าใส่แว่นตาเลยนี่ครูชาติเห็นอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะลองหยิบเองลองหยิบเองหนึ่งสองฮุบ
ไม่ได้ใช่ไหมต้องช่วยจับลงใช่ไหม
โอเคโอเคยืนก่อนยืนก่อนต้องให้ครูชาติช่วยใช่ไหม อ่าโอเค
ตัวลอยเลย
อ่าหนึ่งสองสามฮุบเตะขาเยอะๆจะได้เก็บได้เตะขาด้วยอ่า เก่งมาก อ่าทีนี้ถ้าในนี้อยากไปเล่นครูชาติมีอยู่แค่สองอย่างให้ทำ อย่างแรกคือลอยปลาดาวกลางแขนกลางขาตรงนี้เลย แล้วครูชาตินับแค่ห้าวิ ครบห้าปุ๊บครูชาติจับทันทีโอเคไหม อ่ากางขากางแขน พอไหมก้มหัวต้องก้มเยอะๆเลยนะ เอาคางชิดคอเลยนะขาตรงๆขากลางออกไม่ต้องกลัวหนึ่งสองฮุบก้มหัวเยอะก้มอีกก้มอีกก้มอีกหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยลอย
เป่า <laughs> เก่งมากอ่าต่อไปต่อไปนอนหงายนอนหงาย เหมือนกันกางแขนกางขานอนหงายเหมือนกันครูชาติไม่ปล่อยอันนี้ครูชาติไม่ปล่อยแต่หนูต้องนอนลงมาเลยนอนลงไปเลยนอนลงไปเลยค่ะนอนลงไปเลยไม่ปล่อยรับรองนอนอีกนอนอีกนอนเอาขาในน้ำไว้ไม่ปล่อยไม่ปล่อยเนี่ยจับแขนตลอดเดี๋ยวจับศีรษะด้วยเดี๋ยวจับหัวด้วยเนี่ยจับหลังจับศีรษะด้วยอ่ากางขาออกกางขากว้างเก่งมากกางขากว้างอีก โอเค ขาอยู่ในน้ำนิ้วเท้าอยู่ในน้ำไว้อ่าสวยมากนิ่งเลยนะนิ่งเลยเอาอมลมแก้มป่องฮุบหายใจทางจมูกนะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กางขากว้างหน่อยกางขากว้างอีก เก้า แหงนหน้าไว้แหงนหน้าไว้เก้าแล้ว อ่าลอยนิ่งๆไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหสุดยอด เก่งมากอ่ะโอเคเล่นต่อครับเล่นต่อไปทุบ